พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็เกี่ยวอยู่ข้าว เป็นขมุกขม่วงได้บุเขาว่าพายุเข้า ข้าวก็เริ่มสิได้เกี่ยวได้พี่น้องมัน ได้เกี่ยวมันเหลืองหมดท่งแล้วล่ะ นะครับม้วนเกี่ยวแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็สิได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเด้บัดนี้ครับ ธง เป็นธงสีทอง เซาเขียวแล้ว กลายเป็นธงสีเหลืองแล้วครับตอนนี้ ให้มันเกี่ยวข้าวจักสิได้ตากฝนหรือตากแดดก็บ่รู้เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเหลียวไปทางใดก็ มีแต่ข้าวสุดลูกหูลูกตา แต่ราคาก็โอ้โหเหลือเชื่อเหลือแปดบาท เก้าบาทข้าวหอมมะลินะพี่น้อง งาม สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตาอีหลีพี่น้องข้าว บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดบุ มื้อนี้ นี่ครับ ส่วนนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เกี่ยวหมดแล้วไปกันก็สิ ผมว่าผมสิยกร่อง จะปลูกหมักฮงฮอลแลนด์กับหมักสีดามันสิเป็นจั่งใดกับหมักฝรั่ง เกี่ยวแล้วครับ แปลงนี้เกี่ยวแล้วหมดล่ะพี่น้อง สิเฮ็ดใหม่สิยกร่องเป็นสวนเกษตรบัดนี้หม้องนี้มันเฮ็ดนามันบ่ได้ผลมันอยู่ทางโคกทางโนนโพด ก็สิเหลือไว้แต่ ช่วงลุ่มลุ่มข้างล่าง แปลงนี้กับปั้นเฟืองแล้วพี่น้องเหลืออยู่ ประมาณสามไร่ที่ยังไม่ได้เกี่ยวเป็นข้าวเหนียว ถ้ากับประมาณอีกสิบกว่ามื้อนี่แหละแล้วก็เกี่ยวให้หมด แล้วก็สิได้เริ่ม เฮ็ดสวนเกษตร ใหม่ ฝั่งนี้ก็ยังนะพี่น้องมันยังเขียวอยู่ แต่ฝั่งพูนกำลังเกี่ยวนะ อันนี้ปั้นแล้วพี่น้อง ปั้นปั้นให้มันเป็นปุ๋ย กะสิยกแต่แปลงนี่แหละ แปลงนี้ประมาณสองไร่ป่ะ ผมสิยกร่องปลูกฝรั่ง แล้วก็สิปลูก มะละกอฮอลแลนด์ว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งนะพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดต่อไป เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ